น้องริต้า
ค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทั้งบ้านเนาะค่ะ แล้วก็ ยังเกาะสายฝนเฮงๆฟ้าใสพารวย เจนุชพารวย กิ่งพารวยบ่ลูก แล้วก็โอปอพารวยเบิกทรัพย์พารวยเนาะค่ะ
ครับผม
ปออีไตบ่
ครับ
มีหลายส่องหลายจำก็บ่ได้พี่น้อง โอปอพารวย ปอพารวยปออีไตก็มี
อ๋อผมทำคลิปอยู่ครับต้องโทรอีกเบอร์หนึ่งนะครับ
ดวงพารวยน้ำแน่
มื้อนี้มา
ดวงพารวยนำแน่พะนะ
ครับครับ
ฮะ
ดวงพารวยนำแน่
แม่ดวงพารวย โอ้แม่ดวงก็มามื้อนี้มาหลายช่องเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นดีใจกับน้องริต้าเนาะค่ะ สิเว้าความเป็นไปเป็นมามื้อนั้นบ่ได้ลงอันแอปสีส้มดอกลงแต่ แอปสีฟ้าเฮา อีหลาแล่นมาบอก เลขเขาเขียนไว้เนาะเขียนไว้หัวมันนอน อันพ่อกับแม่เพิ่นเก่งเลข เพิ่นได้ว่าอันโอ้ยมาอีหลาออกเลขแน่นะเพิ่นได้ว่าเพิ่นแล่นมาอันนี่ข่อยได้เลขมาแต่หัวบ่นอนเพิ่นว่า กับเลขเพิ่นฝัน ก็บ่ได้ใส่ใจเบิกทรัพย์ก็บ่ได้ใส่ใจแม่ดวงก็บ่ได้ใส่ใจเจนุชก็ซื่อๆมันสิออกบ่บ่ปล่อยบอกแก๊กเทียว่าขึ้นในใจเอาลองเบิ่งเนาะลูกเนาะคันดวงเฮามีเฮาก็สิแตกว่าซั่น แตกถึง3โต2โตโอ้ยผู้แม่นี่สิเป็นลม ซื้อนำแล้วก็รวยได้ขนมให้อีหล่า ปรากฏว่าบ่มีไผได้ซื้อจักคนแต่ว่าดีใจนำอีหล่า จะสิมี อาจจะมี FC ที่ถูกนำเนาะ คันผู้ใดถือก็ดีใจนำเด้อค่ะ มื้อนี้น้องว่า เมื่อวานนี้ มีสายบุญทางตลาดเมืองทองเพิ่นมาเปิดโชคเปิดดวง และอีหล่าพระเลขถือใส่พอดีคือจังเป็นจังหวะนี่ คือจังแบบปู่กับย่าเพิ่นอยู่มานี่แหมก็เลยมาได้มาล่ำใส่กันเมื่อวานนี้ได้มาเปิดดวงใส่กันอีหลาก็ได้ขึ้นคู่ ขึ้นคู่ขึ้นค่ายน้ำปูน้ำยาให้น้ำคุ้มครองเนาะ บาดเพิ่นก็สิเห็นเลขแม่นเด้เพิ่นก็สิ เป็นว่าเว้าเลขหยังก็สิแม่นสิออก ก็เลยหลังจากนั้น ก็สิเป็นอีหลาเด้บัดนี้สิฝันบ่ฝัน ฝันบ่ลูก
ฝันจ้ะ
นั่นเห็นบ่ขึ้นคู่แล้วแล้วฝันโลดปู่นำไปบอกโลด ฝันจังไดอีหล่ะ
ฝันว่าเห็นผู้หญิงเขาเจ้าตีกันตุยจ้ะ
โอ้ผู้หญิงตีกัน นำกันจนตุยจน
ตุย
จ้ะ
เสียชีวิตทั้งคู่บ่ลูก
จ้ะ
โอ
เขาเจ้าก็เลยเขียนเลขไว้ก่อน
้
ก่อนสิตุย
อืมรู้จักตุยด้วยนะเออ
เออ
โอ้ไม่ธรรมดานี่
ตุยเด้ซุมื้อนี่เขาว่าตุยเด้เสียชีวิตหั่นน่ะ
เออ เออ
ผู้หญิงสองคนฮู้จักเขาบ่ล่ะลูก
บ่จ้ะ
เออ บ่ฮู้จัก พ่อเพิ่นมาเพิ่นอยากบอกมื้อเช้านี่
มื้อเช้าก็ตอนที่อีหล่าฝันน่ะก็บ่เห็นหน้าคน เห็นแต่ตัวอย่างเดียวตีกัน
ตีกันเลยโอ้ยอีหลาได้ตีตัวใดก่อน
จ้ะ ก็เลยตีเป็น440
40ลองตีบังเด้อผู้หญิงตีกันจนว่าตุยตุยทั้งคู่ ตุยทั้งคู่ อีหลาเลยว่าแม่แม่ข่อยฝันแล้วว่าสันแลนลงมาจากเฮียนทางเทิงเฮียนสิอยู่ติดกันเบิกทรัพย์สิอยู่นี้เฮียนเพิ่นก็สิอยู่ถัดไปอีกหลังที่สามนับหนึ่งนับสองนับสามไป อันเพิ่นคือได้มาล้านถ้ำนาคเทวีเนาะคือเพิ่นเป็นหลานค่ะ เพิ่นเป็นหลานลางเที่ยก็มานอนนำลางเที่ยก็ไปนำพ่อนำแม่ เพิ่นเป็นหลานก็เลยได้เบิ่งกันอยู่นี่ล่ะพี่น้องคันสิติดต่อน้องริต้าก็โทรมาเบอร์เบิกทรัพย์เด้อ0928618214 ถ้าจะติดต่อน้องริต้าเนาะ0928618214 ในรอบแต่หลายงวดขึ้นหลังสีลาแตกสามตัวเนาะ FC เพิ่นก็ฝากเสียมาให้แน่ ฝากขนมของกินมาให้แน่ลางเที่ยเพิ่นก็ฝากเงินมาเพิ่นว่าซื้ออาหารแห้งให้อีหลาแน่ว่าซั่นเพิ่นว่าจั่งซี้รอบที่แล้วก็ได้นำกินนำ FC นั่นล่ะเนาะลูกเนาะค่ะเพิ่นก็มีเมตตานำอีหลาลิต้างวดนี้ก็อย่าผิดหวังเด้อลูก บอกปู่แข็งๆเด้ออีหลาไปบอกปู่เพิ่นสิเป็นพิเศษกับปู่อยู่ลานถ้ำนี่ล่ะ มาที่ใดถูกเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
เออเคยเห็นบ่เคยเห็นปู่บ่
บ่
บ่เคยเห็น แต่ว่ายามขอได้บ่ลูก
จ้ะ
เพิ่นสิเข้าฝันหนู
จ้ะ
อ๋อฝันเป็นตุเป็นตาเลยบ่
จ้ะ
บาดนี้ เอาเว้าฝันต่อผู้หญิงตุยแล้วมีหยังเกิดขึ้นบัดนี้
ตุ้ยก็เขียนเลขให้
อ่ะจดไว้ในเด้อเซียนเตี้ยบาดนี้ โอ้เพิ่นเขียนเลขให้ เขียนตัวใดล่ะลูก
เขียน 189 แล้วก็ 821 แล้วก็ 180 แล้วก็ 40
โอ้จำได้พุ่นน่ะ โอ
พาดแม่นเลยละจำซะแม่นเลยทำไมเขาเขียน้ให้หลายเนี่ยล่ะที่เนี่ย
เขาเขียนหลายตัว เอ้าสามตัวเลยชุดสามตัวบ่ตัวใดก่อนแน่ลูกวางแห้ง
ว่า
สาม
อืม
เลขธูป 335 แล้วก็
โอ้อีหลาจุดหมู่บ้านเนี่ย
จ้ะ
โอ้เพิ่นทวน335เลขทูป
โอ้โห
ค่ะสามตัวเด้
สามตัวก็เป็น 189
189ลูกเดี๋ยวเขียนก่อนเด้อ
เออเออเขียนไว้
821 แล้วก็
821
เออ
180
180
โอ
สองตัวก็สิเป็น 4086
้
อื
นี่ฝันหั่น
จ้ะ
เขียนใส่กระดาษไว้เลย
จ้ะ
โอ้ก่อนสิตุยเขียน
ก่อนสิตุย จ้ะ
โอ้เขียนใส่กระดาษไว้
ไว้แล้ว เขียนใส่กระดาษไว้เพิ่นก็ตีกันบ่
ตอนแรก ตอนแรกเพิ่นน่ะเขียนแล้วเขียนแล้วมันค่อย ตีกันจนตุย
โอ้ฝัน
เพิ่นเขียนเลขแต่เพิ่นเถียงกันเรื่องอีหยังลูกเพิ่นคือตีกัน
จักมันบ่แม่นภาษาเรา
บ่
อ่ะ
จักภาษาอิหยัง
จักภาษาอีหยัง เรียกว่าอัน
ฟังบ่ออก
ฟังบ่ออก ภาษาเขมร
เออ ไม่ใช่เขมรเด้อ
เอาก็บ่แน่เด้ แถวนี้ก็เป็นภูมิเก่าอยู่เด้เป็นภูมิเก่าภูมิหลังอยู่เด้อยู่นี่น่ะก็ได้ จดไปจดทันบ่นี่น้องบอก
จดอยู่ครับ
อีหลามากกว่าหมู่ตัวใด
40แล้วก็เลขสามตัวทั้งหมดเลยจ้ะ
โอ้สองตัวน่ะมัก40 40นี่คือผู้หญิงตีกันจนตุย
จ้ะ
ตีซอยน้องแน่เด้อผู้หญิงตีกันเถียงกันศูนย์ใช่กัน
อืม
แต่ว่าผลสุดท้ายตุยทั้งคู่บ่ลูก
จ้ะ
เอ็ดเลดทั้งคู่พี่น้อง ทำมาก
เออ
ข่อยก็ว่า40นั่นแหล้ว
ป้าจำแม่นขนาดนั้นเลยเนาะ
เอาความจำเราดีจ้ะ
ว่าอย่างเรานี่เราจำไม่ได้ถึงขนาดนั้นเลยเนาะจำไม่ได้
แต่ว่า โว้ยก็ล่องขามมือไหนลืมโลด
ลืมแล้ว <coughs> เพิ่งฝันเมื่อคืนเนี่ยบอกลุง
เจ้า
ล่าสุดเลย หลังจากที่เรา บวงสรวงอะไรกันไป
ได้ฟ้าวมาบอกว่าลูก
จ้ะ
ย่านลืม
จ้ะ
เช้าขี่รถมาสองเที่ยวพุ่น
เราสิลืมได้
ว่า
คันขามมือไปเขาก็ลืมแล้ว เพิ่นฟ้าวมาบอก
มาหาตั้งแต่เช้าเลยเนาะ ป้าอยากบอกแหงบ่ลูก
เอาข่อยเงือดงวดนั่นแล่นไปถามปู่ซื่อๆเนาะ
จ้ะ
อืม
แล่นกลับมาบอก779ว่าซั่นเด้ออกอีหลีแหม
อื ม
อ้าจะไปถามกันท่าใดเงือดยังเที่ยก็ได้เว้ากับปู่รู้เรื่องอยู่ผู้เดียวแหม
เออ
มันไปได้มาจังใดบุมื้อนั้น779ถึกเบิดประเทศมื้อนั้นน่ะ บาดนี้ฝันเถอะเด้บาดนี้
อืม
คนก็ว่าเวอร์แล่นไปถามแล้วได้เลขมา
จะเข้าจริงๆนะ
ก็น้องมีเส้นเนาะมันก็สิเข้าก็สิไปเห็นอยู่หันอยู่นี่ก็สิมาบอกหมู่แหละติเฮาก็ว่าเนาะ
ครับ
แต่งวดบ่หันน่ะบ่เชื่อเพิ่นอีหลีบ่มีไผเชื่อ
ไม่มีแล้วเนาะ
บ่เพิ่นว่าเลขพ่อเพิ่นเก็งไว้ เพิ่นก็เลยเอามาให้เบิ่ง
เออ แล้วพ่อเก่งไว้ยังลูก
ยังจ้ะ
โอ้
มีแต่ฝันนี่ล่ะ พ่อบ่พ่อก็สิ
จ้ะ
พ่อตุ๋ยนะพ่อตุ๋ยนะ
เอานำอีหลานเนาะ แล้วไปเฮ็ดหยังมื้อนี้พ่อน่ะ
ขับรถดำจ้ะ
เทดินบ่
จ้ะ
โอ้ไปขับรถดินมีงานมื้อนี้ เลยบ่ได้มา
จ้ะ
อ๋อก็เลยมาอยู่นำแม่นุชแม่โบมื้อนี้ได้มาอยู่นำแม่เบิกทรัพย์ จดแล้วไปได้ไป
เรียบร้อยครับเอาขอดูหน่อยครับ
เอาไป ได้แล้วบ่นี่โอ้นี่เด้อ มาอีหลาจับ เออ อ่ะ เห็นบ่ ทั้งทำนี่พอดีบ่คะ ของอีหลาเด้อ ของอีหลาหน่อยให้สุกให้หมาน แม่เบิกทรัพย์สุยทีละแต้ม ซื้อ15ออก0550ให้อีหลาบอกเนาะงวดนี่ให้อีหลาปังอีหลาหมาน ปู่เพิ่นมักเล็กน้อย พี่น้องเล็กน้อยมาเอาเลขถูกสุคน ขนาดลูกเขาเจ้ามาจุดธูปซื่อๆมื้อนั้นก็ถูกแหม เมื่อวานนี้มีคนมาแก่น้ำแดงอยู่เด้เขาเจ้าจุดไว้50น่ะ
อืม ครับผม
เออถูกหลายคนอยู่ เห็นบ่คะทางพี่ มาทางนี้หน่อยลูก
เป็นแนวทางนะครับเนาะ
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมทางนี้
โอเค เห็นแล้ว
อากีดาตองหวดเด้อจ้า
ครับ ขอบคุณน้องริต้านะครับ